Hello, hello, 안녕하세요. 오늘 날씨 참 좋으네요. 우리는 hello, hello 인사드려요. 그대와 우리 손을 잡고 바라봐. Hello, hello.
กลับมาที่ยออีโดอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเมื่อวานนี้มีแผนว่ามายออีโดเนี่ยจะมาดูซากุระ หนึ่งพันห้าร้อย ต้นตลอดถนน ห้า กิโลเมตร ที่มีชื่อเสียงที่สุดใน Seoul นะครับ ก็คือถนนรอบๆข้างหลังรัฐสภาของเกาหลี ซึ่งเมื่อวานหาไม่เจอเพราะยออีโดเนี่ยใหญ่มากแล้วก็มืดเมื่อวานหนาวด้วยนะครับ แต่วันนี้เจอแล้วครับนี่ไหนๆอยากมาดูซากุระทั้งทีแล้วนะครับ ในฤดูบมหรือสปริงของเกาหลี ไม่ไปดูซากุระรอบๆรัฐสภาเกาหลีจะได้ยังไง เดี๋ยวพาไปดูเลยครับ ตอนนี้เนี่ยกระโดดมาแล้วครับ อยู่ด้านหน้ารัฐสภาของเกาหลี ซึ่งสวยงามมากนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็ดูทรงเกียรติมากๆนะครับ จุดเด่นของอาคารหลังนี้เถียงกันอยู่ว่าจริงๆแล้วคืออะไร จุดเด่นก็คืออาคารทรงโดมครับ บางคนก็บอกโดมฟ้า บางคนก็บอกว่าโดมเขียว อย่างทัวร์ไกด์วันนี้บอกว่าโดมเขียว แต่หนังสือบางเล่มบอกว่าสีฟ้า ซึ่งไม่เป็นไรครับ เพราะว่าคนแก่เนี่ยก็สลับสีฟ้าสีเขียวกันมั่วไปหมด ดังนั้นไม่รู้จะเชื่อใคร อีกหนึ่งจุดเด่นนะครับ ของตึกนี้ก็คือตัวเฮจิหรือฮัจิหรือเฮจินั่นเอง เจ้าสิงโตเนี่ยครับ ไม่รู้จะเรียกสิงโตหรือเปล่า เพราะว่าเจ้าตัวนี้เป็นสัตว์ในตำนานของเกาหลีครับ จริงๆมีทั้งเกาหลีแล้วก็จีนในแถบนี้นะครับ เชื่อกันว่าเป็นสุนัขหรือสิงโตนั่นแหละที่กินไฟ แล้วก็มีคุณสมบัติที่จะปกป้องสิ่งไม่ดี รวมถึงสิ่งที่กินนะครับ ก็คือกันไฟได้ กันไฟไหม้นะครับ กันสิ่งไม่ดี ดังนั้นก็เลยมีเจ้าเฮจิหรือฮัจจิเนี่ยนะครับ อยู่ทั่วสถานที่สำคัญของกรุง Seoul ไปหมดนะ ตั้งแต่พระราชวังเดิมสมัยก่อนจนมาถึงสิ่งปัจจุบันนี้นะครับ ดังนั้นเจ้าเฮจิเนี่ยนะครับ จึงรับคัดเลือกเป็นแมสคอตหรือทูตของกรุง Seoul เลยนะครับ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ถ้าไปที่ไหนเราเจอตัวแบบนี้นะฮะ เนี่ยแหละคือทูตการท่องเที่ยวของกรุง Seoul ตัวเจ้าเฮจิหรือฮัจจินั่นเอง และที่สำคัญก็คือได้รับเกียรติมาก เพราะว่ามีเฮจิพลาซ่าอยู่ตรงจัตุรัสกวางฮวามุนด้วย อ่า เดี๋ยวไปดูเจ้าตัวเฮจิใกล้ๆดีกว่าเนาะคือรัฐสภาเกาหลีเนี่ยนะครับ เขาเปิดเป็นพื้นที่สาธารณะครับ นอกจากใครจะมาทัวร์ก็ได้แล้วเนี่ย ผมเห็นว่าทุกๆคนนะฮะมาถ่ายรูปครอบครัวกัน เหมือนประหนึ่งรับปริญญาครับ ทุกคนต่างใส่สูทมาถ่ายกับตัวเฮจิ มาถ่ายกับอาคาร มาถ่ายกับสถานที่ต่างๆ ผมว่ามันก็ต้องเป็นแบบนี้นะฮะว่า คนที่เป็นข้าราชการ คนที่เป็นรัฐบาลอะไรเงี้ย ก็ต้องรับใช้ประชาชนนิดนึงเนาะ เผอิญหาประวัติไม่ทันแหละ แต่เขาบอกว่า <laughs> เขาบอกว่าเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของรัฐสภาเกาหลีแห่งนี้ ก็คือรูปปั้นครับ รูปปั้นที่ตั้งอยู่หน้าตึก นี่ ไม่รู้มีความหมายว่าเยี่ยงไรนะครับ ผมคิดว่าถ้าสมมติ มีการเปิดน้ำพุก็คงจะสวย กำลังจะออกไปชมซากุระ หนึ่งพันห้าร้อย ต้นที่รอบๆรัฐสภาสรุปว่า ฝนตั้งเค้ามากๆ ไม่รู้เดี๋ยวปรับหน้าจอนี่ มืดครึ้มเลยนะครับ แล้วก็เริ่มลงเม็ดแล้วด้วย ซึ่งตามคำเล่าขานซึ่งไม่กล้าขัดก็คือว่าเกาหลีเนี่ยเมื่อฝนตกแล้วจะหฤโหดมากเพราะว่าลมแรง แล้วก็จะหนาวอีกนะครับก็อาจจะ อุณหภูมิตัวเดียว ก็เลยไม่ไหวแล้วกันเนาะ หรือยังไง เดินไปไหมเผื่อไม่ตก ลองดูไหม ลองดูแล้วกันครับ ไหนๆมาทั้งที่ละ พันห้าร้อยต้น ถ่ายรูปสักรูปก็ยังดี มา เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปรอดหรือเปล่า ตอนนี้พกร่มมาหนึ่งอัน เป็นคันเล็ก กระต่ายน้อยสวยงาม เอาใจช่วยด้วยนะครับ ระหว่างที่เดินมารอบๆรัฐสภานะครับ ก็จะเจอทหารสองคนนี้ ไม่รู้เป็นทหารหรือเจ้าหน้าที่หรือเปล่า เดินอยู่ เจ้าหน้าที่เดินรอบๆรัฐสภานะครับ ตรวจตาแบบเนียนๆ ผมว่าน่ารักดีนะฮะ เดินจับกันเป็นคู่เหมือนในซีรีส์เลย และแล้วนะครับ หลังจากที่ทายว่าฝนจะตกหรือเปล่า ฝนก็ยังไม่ตกครับ โชคดีที่ตัดสินใจยังไม่กลับ เราก็เจอแล้วนี่เลย ถนนรอบรัฐสภาเกาหลีนะครับ ซึ่งเต็มไปด้วยอุโมงค์ซากุระนะครับ ซึ่งผมว่ามันคงบานมาหลายวันแล้วแหละ มันก็เริ่มที่จะ อะไรอ่ะ ไม่ใช่เหี่ยว หลุดหลุดอ่า หล่นหล่นมาบ้างนะครับ แต่ก็ตอนต้นถนนเนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ตอนที่นั่งรถผ่านเนี่ย กลางถนนนี่เขาบอกสวยมากขาวเลยนะฮะ
봄 봄 봄 봄이 왔네요. 우리가 처음 만났던
เวิร์งเมื่อกี้ที่เห็นนะฮะ มันเป็นเวิร์งที่เป็นหย่อมเดียวที่หลุดโค้งมา แต่หลุดจากโค้งมาปุ๊บ โอ้โห ยาวเลยฮะ สุดลูกหูลูกตาไปทางโน้นเลยนะฮะ เป็นอุโมงค์ซากุระนะฮะ ไม่รู้ถ่ายติดหรือเปล่า มีคนมองกล้องด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นทั้งอุโมงค์เลย เห็นไหมฮะ ซึ่งก็น่ารักดี เพราะว่าอุ เอ่อ มันเป็นด้วยความที่ ด้วยความที่มันเป็นอุโมงค์เนี่ย เขาก็เลยทำสัญลักษณ์กันชนไว้ ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ มันจะเป็น ไม้สีขาวและสลับ ริบบิ้นสีแดงค้ำยันไว้อยู่ แต่ที่เกาหลีเนี่ยนะครับ เป็น นี่เลยฮะ สะท้อนแสงสุดฤทธิ์นะฮะ พร้อมมีข้อความว่า เออเดินจ้ะ
봄 봄 봄 봄이 왔네요. 그대 없었던 내 가슴 시렸던 겨울을 지나 또 벚꽃잎이 피어나듯이 다시 이 벤치에 앉아 추억 을
ซึ่งก็สวยนะครับ ผมว่าเป็นอีกแบบหนึ่งในแบบเกาหลีในฤดูใบไม้ผลิ
사 랑 하 다 보면 무 뎌질 때도 있지만 그 시간마저 사랑이란 걸 이제 알았소.
นะครับ
그대여.
เห็นสถานที่ใหญ่ๆแล้วนึกถึงบ้านอมราพร เรื่องอะไรนะ น้ำตากามเทพ ทำไมต้องรักเขาไว้ใจเราอ่อนล้า ทำไมไม่ยอมฟัง เพื่ออะไร เดินแต่งตา เสียดายเวลาเขารังแกใจ เอ๊ะ คลิปนี้นี่จะโดนแบบบอยคอตมั้งมะเนี่ย รักและเคารพสถานที่นะครับ